โอ้ยเห็นข่อยอยู่บ้านคือนี่ ข่อยก็เฮ็ดงานเด้อ
เฮ็ดงานอิหยังคือสิสบายแท้
โอ้ เฮ็ดงาน เฒ่าแก่ข่อยเป็นฝรั่งพุ่นเนาะ
ให้เฮ็ดนำแหน่เป็นหยังเพิ่นรับสมัครคนบ่
โอ้ หลาย รับหลายรับบ่อั้น
เตี้ย เตี้ย
อืม
อ๋อ
อายุบ่จำกัด
เตี้ย
เฒ่าเคี้ยวหมากก็เฮ็ดได้ว่าแต่มีความสามารถ
แม่นติ
แม่น
รับวุฒิบ่อาวุธหยัง
บ่บ่บ่วุฒิบ่วุฒิ
คือดีแท้
อยากกินก็กินอยากนอนก็นอน
เอ้า
เฮ็ดหลายได้หลาย
อยากกินก็กินอยากนอนก็นอน
อืม
เขาบ่ไล่เจ้าออกติเขามาพ้อเจ้า
บ่แล้ว
เขาบ่มาตรวจงานพ้อเจ้านอนติ
บ่แล้วเฒ่าแก่ข่อยรวยอีตายเนาะ
โอ้ยเขามาตรวจงานพ้อเจ้านอนเขาก็สิไล่เจ้าออกแล้วเนาะ
อืม ข่อยเฮ็ดมานี่สองปีบ่บ่ บ่มาไล่ข่อยจักเที่ยบ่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 มาฮอดเบิ่งข่อย
เอ้า เขาอยู่ไสเขาคือได้สิบ่มาตรวจงานจักเที่ย
เขาอยู่เมืองนอกพู้น
เอ้าคือดีแท้เฮ็ดงานเถ้าแก่บ่มาตรวจ ให้เฮ็ดนำได้เป็นหยังเฮ็ดอิหยังแหน่เฮ็ดอิหยังแหน่ เฮ็ดอิหยังแหน่บอกดู
ก็ถ่ายคลิปลงนั่นแหละ เอา โทรศัพท์มาตั้งไว้ขากล้องมาตั้งไว้แล้วก็ถ่ายฟ้อนแทะฟ้อนแอ่นแล้วก็ลงส่งไปเบิ่ง
ฟังอยู่นี่มันก็ง่ายเดะล่ะบัดนี้มันได้เงินเลยบ่ เฮ็ดลงมันได้เงินเลยบ่
มันมันก็บ่ได้แหล้ว เขามีกฎเกณฑ์ของเขาอยู่
อืมอ๋อ
คันผ่านเกณฑ์แล้ว คันผ่านเกณฑ์แล้วมันจั่งค่อยได้เงิน
โดนปานใดบัดทีนี้จั่งจั่งสิจั่งสิได้เงินเอาสมมุติสมมุติ
แล้วแต่ความขยันของคนเรา คันเราขยันลงคลิปมื้อละ เจ็ดแปดคลิปเก้าคลิปสิบคลิป ว่าแต่บ่ผิดกฎเขาเราก็ผ่าน เราก็ได้เงินไว
อืมได้ลงทุนอิหยังบ่นี่
บ่ได้ลงทุนอิหยังเออคันว่าบ่ได้ลงทุนก็ลงทุนอยู่
อือ
ลงทุนซื้อโทรศัพท์เครื่องหนึ่ง
ซื้อโทรศัพท์เครื่องหนึ่ง
แล้วก็เติมเน็ต
เติมเน็ตต้องมีเน็ตแม่นบ่
แม่นต้องมีเน็ต
อื ม บัดนี้เราถ่ายคลิปเราเฮ็ดคลิปอิหยังบัดทีนี้เอ้า
แล้วแต่ความสามารถของเรา
เออ
มักกินก็กิน
อือ
สายกินก็ลงถ่ายลงไป
อืม
อืมมักเฮ็ดตลกก็สายตลกก็เฮ็ดตลกลงไปเจ้าเฮ็ดจั่งใดก็ได้คนหัว
สาย อ๋อ เว้าง่ายซะถ่ายชีวิตประจำวันที่เรามักเฮ็ด
แม่น
อ๋อแล้วบัดนี้เราสิรู้ได้จั่งใดว่า เราสิได้เงินแล้วเดะ เราสิรู้ได้จั่งใด
มันสิ มีการแจ้งเตือนมาบอกในโทรศัพท์ดอก
อืม
เพราะว่าเราเฮ็ดหยังลงไปลงไปลงไปปั๊บเพิ่นสิแจ้งเตือนเราเลยว่าอันนี้ไม่ถูกต้องนะคะ
โอ้มันมีคนตรวจงานอยู่
<laughs> แม่นมีคนตรวจงานอยู่
แต่ว่าบ่แม่นเถ้าแก่เราลงมาแม่นบ่
แม่น
โอ้มันมีคนตรวจงานอยู่
อืม
โอ้แอดมิน
อ่าแอดมิน
โอ้ โอ้
วันนี้คุณทำดีมากวันนี้คุณ
แล้วแล้ว
เอ่อโพสต์น้อยไป มันสิมีบอกอยู่
ให้ข้อยถามแหน่บัดนี้ให้ข้อยถามแหน่ เจ้ารับเงินกับไผแบบใดจั่งใดเจ้าเจ้าขึ้นไปกรุงเทพไปรับเงินนำฝรั่งบ่หรือจั่งใด
บ่แล้วอืมเขาเจ้าโอนมาให้โดยตรงเลยเหรอ
โอนเข้าบัญชีเลยน่ะ
แม่น
มันสิแม่นอยู่บ่มันสิมีผู้ใดโอนเงินเข้าให้เจ้าซุเดือนอยู่บ่
เอา ก็มีแหละเนาะเขาเฮ็ดกันเต็มบ้านเต็มเมืองอยู่
อือข้อยบ่กล้าดอกข้อยย้านเขาตั๋วแหม
เจ้าก็อย่าไปเอาบัญชีที่มีเงินตัว
แม่นติ
เออเจ้าก็เปิดบัญชีว่างเปล่าไว้เลยนี่
โอ้
ถ้าเบิ่งจักเดือนสองเดือนจักปีหนึงแล้ว
อือๆๆๆๆ
สิมีคนโอนเงินมาให้เจ้าบ่
โอ้ มันเป็นจั่งซั้นน่ะเนาะ เว้าแล้วเดี๋ยวข้อยไปเอาโทรศัพท์มาให้เจ้าพาข้อยเฮ็ดเด้อ
เออเออเดี๋ยวเดี๋ยวข่อยพา
เออ พาข้อยเฮ็ดแหน่เด้อ
เออเออเออ
ข้อยอยากได้เงิน
เออ
ข้อยอยู่บ้านข้อยบ่มีเวียกเฮ็ด
เออ
เออ
ความสามารถเจ้าอีหยังแหน่
ข้อยมัก
ข่อยสอบถามแหน่
ข้อยมักเฮ็ด ข้อยชีวิตข้อยก็ตลกตลกฮาฮา
โอ้เอาเจ้าลองเว้าให้ข่อยหัวเบิ่งดิ มันสิผ่านบ่
เจ้าเป็นคนหัวไว
ฮะ
เจ้าเป็นคนหัวไว
เออแม่นเออข่อยคนหัวไว้ เออนั่นน่ะ เออ เจ้าผ่านแล้วข้อนี้เออเดี๋ยวข่อยสิโทรบอกลูกพี่ข่อยว่ารับเจ้าแล้วเด้อ